นุกก็ซ้อมมวยนะครับ ถ้ามารับงานคอนเสิร์ต เขาเวลาขึ้นไปตีมวยปั๊บเขาเตะก้านคอครั้งเดียว เอาสิ ไม่สงสารเขาเหรอ เขาต้องฟิตเดือนหนึ่งนะครับ ก็วันนั้นก็ไปเจอกันได้อยู่ที่สนามอะไรไม่รู้นะครับ แต่เวลามันโดนต่อยปั๊บผมโยนผ้าขาวขึ้นทันทีเลย นะครับ ฉะนั้นมึงอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามต่อยโดนมึงนุก นะครับ ถ้าต่อยเดินแม้แต่เสี้ยวปั๊บผมโยนผ้าขาวเลย มึงซ้อมหนึ่งเดือน มึงแลกกับเสี้ยววินาทีกูโยนผ้าขาวยอมแพ้ ตั้งแต่ยกแรกถึงยกห้ามึงอย่าให้เขาต่อยโดน ต่อยโดนครั้งไหนกูโยนผ้าขาวขึ้นไปทันที <laughs> นุกก็ซ้อมมวยนะครับ ถ้ามารับงานคอนเสิร์ต เขาเวลาขึ้นไปตีมวยปั๊บเขาเตะก้านคอครั้งเดียว เอาสิ ไม่สงสารเขาเหรอ เขาต้องฟิตเดือนหนึ่งนะครับ ก็วันนั้นก็ไปเจอกันได้อยู่ที่สนามอะไรไม่รู้นะครับ แต่เวลามันโดนต่อยปั๊บผมโยนผ้าขาวขึ้นทันทีเลย นะครับ ฉะนั้นมึงอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามต่อยโดนมึงนุก นะครับ ถ้าต่อยเดินแม้แต่เสี้ยวปั๊บผมโยนผ้าขาวเลย มึงซ้อมหนึ่งเดือน มึงแลกกับเสี้ยววินาทีกูโยนผ้าขาวยอมแพ้ ตั้งแต่ยกแรกถึงยกห้ามึงอย่าให้เขาต่อยโดน ต่อยโดนครั้งไหนกูโยนผ้าขาวขึ้นไปทันที <laughs>